ไม่ได้อะไรนะไม่ได้อะไรไม่เป็นอะไร สลัดคืนธรรมชาติหมด วิราคะธรรมเหนือกว่าสังขารธรรมและวิสังขารธรรม วิราคะธรรมคือสลัดคืนธรรมชาติสลัดคืนธรรมชาติหมด ไม่มีเราได้อะไรอย่าไปทรงไว้อย่าไปทรงอารมณ์อย่าไปรักษาอย่าไปประคอง สลัดคืนหมดทิ้งหมด แม้แต่ปัจจุบันธรรมก็ทิ้งหมดสละคืนหมด ไม่หลงไป ทั้งไม่หลงไปหลงไปก็คืนหมดทิ้งหมด ปัจจุบันธรรมก็ไม่ใช่เอาไว้ก็ต้องคืนหมดทิ้งหมด เพียงแต่รู้ว่าอะไรเป็นปัจจุบันธรรม อะไรเป็นไม่เป็นปัจจุบันธรรมแต่ไม่เอาอะไรไว้ไม่รักษาอะไรไว้เลย เพียงแต่รู้ความจริง ว่าอะไรหลงส่งออกนอกอะไรหลงส่งเข้าในอะไรยึดมั่นถือมั่น เพียงแต่เรียนรู้ความจริง ไม่ยึดถือแม้แต่หลงก็ไม่มีการยึดถือว่าเราจะต้องไม่ให้หลง แม้แต่ปัจจุบันธรรมแล้วก็ไม่ยึดถือว่าเราเป็นปัจจุบันธรรมประคองรักษาปัจจุบันธรรม ไม่มีทิ้งหมดทิ้งหมดสลัดคืนหมด วิราคะธรรม วิมุตตินิพพานคือสลัดคืนธรรมชาติหมดสลัดคืน เหมือนขว้างก้อนหินใหญ่ๆลงน้ำ และเป็นวงแตกออกไปแตกออกไปแตกออกไปไม่ได้อะไรกลับก็หาตัวเราจิตของเราไม่มีอะไรกลับก็หาเราจิตของเรา มีแต่ ร่างกายจิตใจที่ยึดเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวเราจิตของเรามันระเบิดออกไประเบิดออกไปมันวงน้ำที่ขว้างก้อนหินลงไปในก้อนหินก็ใหญ่ๆลูกอุกาบาตตกไปในทะเลแล้วเป็นวงแตกออกไปแตกออกไปแตกออกไปคือธรรมชาติออกไปขึ้นจนกลายเป็นมหาสุญญตาไม่เหลืออะไรเลย ไม่ใช่เราไปได้ความว่างหรือเราไม่อะไรไม่มีอะไรเหลือเป็นของเราเลยมหาสุญญตาคือไม่มีอะไรเป็นของเราไม่มีเราได้อะไรเลย คืนธรรมชาติหมดไม่เหลืออะไรไม่เป็นอะไรเลย กลับคืนสู่ธรรมชาติเดิมก่อนมา ก่อนเกิดมา มีอะไรเจ้ามีอะไรมาด้วยเล่า เจ้าก็จักกลับไปเหมือนที่เจ้ามา ก่อนเกิดมาก็ไม่มี ไม่มีแม้แต่ตัวเราไม่มีแต่ จิตของเรา ในท้องแม่ไม่มีตัวเราไม่มีจิตของเรา ไอ้ที่มีมาที่หลังแล้วก็ดับกลับคืนไปสู่ความไม่มี ไม่ใช่เราต้องสูญเสียอะไร แต่มันคือธรรมชาติที่ไม่มีอะไรเลยมาจากความไม่มีแล้วกลับคืนสู่ไม่มีไม่มีตัวเราได้อะไรเป็นอะไรไม่มีตัวเราต้องประคองรักษาอะไร เพียงแต่รู้เรียนรู้อะไรว่าคือความหลงส่งออกนอกส่งเข้าในหมกมุ่นจะเอาอะไรเป็นอะไรด้วยความยึดมั่นถือมั่นไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรแม้แต่ปัจจุบันธรรมก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นเรียนรู้เฉยๆ ไม่ยึดไม่ประคองไม่รักษาอะไรปล่อยหมดทิ้งหมด ดูแล้วก็ปล่อยหมดรู้อะไรเป็นอะไรก็ทิ้งหมดปล่อยหมด ไม่มีเราได้อะไรเป็นอะไร